สวัสดีครับ พบกับผมเพชร sammypetchy นะครับผม และในวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคย โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการแต่งปืน FFAR1 ยังไงให้เล่นง่ายที่สุดเท่าที่ตัวปืนสามารถแต่งได้ เอาล่ะ ก็มาดูกันดีกว่าว่า ปืนนี้จะมีของแต่งปืนอะไรบ้างก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งปืนที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้กันดีกว่า โอเค และนี่ก็คือเซตของแต่งปืน FFAR1 ที่ผมจะเอาไปเล่นในคลิปนี้นะครับผม อันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าของแต่งปืนเซตนี้ ผมก็จะเน้นเพิ่มระยะ damage เพิ่มตัวคูณ damage ตามส่วนของร่างกาย เพิ่มความจุกระสุน เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเล็ง และลดแรงดีดของตัวปืน เพื่อให้เราคุมปืนได้ง่ายขึ้น เนื่องจากปืนนี้มันมีปัญหาในเรื่องของแรงดีดแนวนอนที่แอบจะคุมยากหน่อยนึงนะ เอาล่ะ เรามาดูของแต่งกันดีกว่า ปากกระบอกปืนให้ใส่เป็นเก็บเสียงตัวเอเจนซี่เพื่อที่จะได้เก็บเสียงและแรงดีดแนวตั้งลดลง 10.0% ชิ้นต่อไปลำกล้องปืนให้ใส่เป็นตัวลำกล้อง 19.5 Tac Force มันจะได้เพิ่มตัวคูณ damage ตามส่วนของร่างกาย ระยะ damage เพิ่มขึ้น 20.0% และความไวกระสุนเพิ่มขึ้น 30.0% ชิ้นต่อไปพานท้ายให้ใส่เป็นตัว Bandit Steady Stock มันจะได้ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงลง 30.0% และความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเล็งเพิ่มขึ้น 20.0% ชิ้นต่อไปแมกกาซีนให้ใส่เป็นตัว 44 round Fast Mag มันจะได้เพิ่มความจุกระสุนจากเดิม 25 นัด เป็น 44 นัด และได้ reload เร็วขึ้น 30.0% ชิ้นสุดท้ายใต้ลำกล้องให้ใส่เป็นตัว BO4 Grip มันจะได้แรงดีดแนวนอนลดลง 30.0% โอเค และสำหรับของแต่งปืน FFAR1 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สามารถนำไปแต่งตามกันได้นะ โอเค ก็ก่อนที่จะไปเริ่ม gameplay ใน rank ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง sammypetchy กันด้วยนะ โอเค ถ้าใครกดแล้ว พร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย โอเค ก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยโหมดที่ผมได้มาจะเป็นโหมด Hardpoint และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่านสลัมนะ ก็ขอบอกตามตรงเลยว่าผมไม่ได้เล่นปืนนี้มานานมากแล้ว ตั้งแต่ปี 66 นู่นเลย โอเค มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเล่นได้ไหม หรืออาจจะฝีมือตกไปเลย แต่รอบนี้ล่าสุดผมได้คิวมา 2 ตัวติดเลย โอเคได้ แต่ปัญหาคือมันมีคนนึงย่ออยู่ข้างล่างอะเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ได้จุดแล้ว มาวาง ไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยตกใจ ที่ไหนได้มันมีอีกคนนึง มาแบบเนียนๆ โอเคได้ ดีนะที่ผมใส่เจ้าแฟลตแจ็คเก็ตน่ะ ไม่งั้นตายแน่นอน โอเคได้เฮ้ย โอ้โหไม่รอดนะ มีคนหนึ่งชอบมาข้างหลังอะ มา UAV ไป โอ้โหติดเพื่อนนะ อันนี้เขาวางไอ้นี่อยู่ไอ้ทิปไมล์อะ แต่ปัญหาคือมีคนมักจะชอบแอบมาจากข้างหลังอะ โอเค เฮ้ย โอเคสวยงามเดี๋ยวรีบกดก่อน โอเค โอ้โหสไนไม่ติด ปึ๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะมา ทำลายนี่ก่อนเลย เดี๋ยวสิโอเคเรียบร้อย เหมือนเพื่อนจะเคลียร์แล้วเอ้ยยังมีอีกโอเคสวย แต่จะว่าไปแล้ว scope ของตัวปืนเนี่ยมันแอบมองยากไปนิดหน่อยนะ เนี่ยดู ไอ้ศูนย์หน้าเนี่ยลักษณะเป็นแบบแท่งๆดำๆอ่ะ มันก็เลยมองยากนิดนึง โอ้ยแต่ปัญหาคือผมโดนหมากัดตาย โอเค ไหนดูสิ ข้างหน้าเพียบนะ โอ้ยไม่ทันละ โคตรแม่นอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนปืนละไอ้ เมื่อก่อนเขาใช้อูซี่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นกาลิวเอส เดี๋ยวนะโอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โหไม่ทันละเหมือนมีคนยิงมาจาก ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันเป็นจุดที่ผมมองไม่เห็นน่ะ โอเค วางก่อนเลย ไม่อยู่นะ โอเคโดน โอ้โหไม่ได้ด้วยมาแอบตรงนี้ก่อนเลย โอเคสวย ปืนนี้ต้องหลอกล่อให้ศัตรูมาระยะใกล้อะ นั่นแหละจะเป็นอะไรที่ดีกว่า โอเค ปืนนี้ก็ใช้ดีนะ เพราะว่ามันเป็นปืนสายบู๊ แต่ว่าถ้าเป็นระยะไกลอะ damage เบาแน่นอน นี่แหละก็เป็นเรื่องปกติสำหรับปืน AR ที่เป็นสายบู๊อะเหมือนมีคนมา หรือเปล่า โอเค เพื่อเราเคลียร์นะ โอ้ ไม่ทันละ คือเล็งไม่โดนอะ มา ขึ้นไป โอเค เคลียร์ เฮ้ย ดูเหมือนจะไม่เคลียร์นะ เขาขึ้นมาก่อนแล้ว มา กดเลย ไป อ้าว มีคนฆ่าตัวตาย ฝั่งเขานะ โอ้ย เมื่อกี้ frame rate drop เดี๋ยวนะ โอเค เพื่อนสวย โอเค สวยงาม โอ้ โอเค เอา โอ้โห เละเลย โดนทั้งไอ้ระเบิด stun กับไอ้ระเบิดกระทบ โอ้โห อย่างเละ เดี๋ยวนะ โอ้โห คือถ้าเจอศัตรูในระยะไกลเนี่ย คือตัวเล็กมากเลยไม่ถนัดในการมองอ่ะ จริงๆ อันนี้ไม่ถนัดจริงนะ สำหรับศัตรูที่อยู่ในระยะไกลๆอ่ะ โอเค ไม่ต้องมาแอบเลย เมื่อกี้เห็นอยู่ เดี๋ยวนะ เขาย่อให้เห็น มา โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตาแรกในวันนี้ แต่ขอบอกตามตรงเลยว่า ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ตาต่อไปเลย โอเค ในรอบนี้ผมได้มาเป็นโหมด Hard Point และด่านที่ผมได้มาจะเป็นด่าน Nuketown นะ ก็ตั้งแต่ตาแรกที่ผมเล่นมานี่ขอบอกตามตรงเลยว่า ปืนนี้ยังสามารถเล่นได้อยู่ โดยถึงแม้ว่าฝีมือของผมเนี่ยอาจจะ drop ลงเล็กน้อยนะ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยชินกับการเล่นปืนนี้มาก่อนเลย โอเค เดี๋ยวมาลุยกันต่อ คือตอนเนี้ยผมเจอผู้เล่นที่แบบเป็นระดับปีศาจด้วย เพราะฉะนั้นรอบนี้สู้ยากแน่นอน โอเค ได้อยู่ แต่ปัญหาก็คือศัตรูมันชอบมาแบบแยกทางกันอะโอเค ตอนนี้ได้จุดแล้ว เหมือนจะเจอตัว ไม่ทันนะ แต่ถึงยังไงปืนเนี้ย มันก็ยังแพ้ไอ้ปืนนั้นอยู่อะไอ้ USS9 อะหรือ Uzi นั่นแหละ เพราะว่า Uzi เนี่ย damage แม่งแรงมากอะโอเค แต่ถ้าเปิดก่อนเนี่ยโอกาสได้อะสูงอยู่ มา เดี๋ยวนะ โอ้โห คือผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนก่อนดีเนี่ย คือจะปาระเบิดก่อนหรือจะยิงตัวนั้นก่อน แม่ คือมันกดดันจริงนะเกมเนี้ย โอเค ได้ เดี๋ยวแอบก่อน โอเค มาเปลี่ยนจุด ได้ ไม่ได้นะ ติดกำแพง โอ้โห แล้วตรงมุมนั้นเยอะมากนะ
Hardpoint locked down. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint contested.
โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ตรงนั้นเยอะ ตรงนั้นมันเยอะ เดี๋ยวต้องรีบไปเคลียร์จุดก่อน โห หมอนี่เซียนมากอะ โอเค ตอนนี้กว่าจะได้จุดได้นี่คือเอาตรงๆนะ เหนื่อย มา โอเค ได้ ตัวนี้ โอ้โห ดีนะที่เพื่อนช่วยไว้ มา ปาไป เอ้า ติดเพื่อน มีคนมา ผมไม่ทันละ คือแม่งยิงแม่นเกินนะไอตัวนั้นอะ โอเค โอเค ได้ แต่ว่าระยะเนี้ยมันต้องเปลืองกระสุนหน่อยอะ จริงๆ คือมันต้องใช้กระสุนเยอะ โอเค ได้ โอเค สวย มากด UAV ไป แล้วก็ช็อต RC ไป โอเค รีคิว แต่ปัญหาคือมันมีตัวหนึ่งที่ชอบมาในที่ที่มองไม่เห็นนะ ส่วนมากจะมาซ้ายอ่ะ เอ้ย โอเค สวย โอเค ได้อยู่ แต่ปัญหาคือ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เพื่อนได้นะ แต่ว่า โอเค ตอนนี้ได้จุดแล้ว แต่ว่า ปัญหาคือศัตรูเนี่ยแหละ โอ้โห แล้วก็มาโดน Shadow Blade ฟรี แม่ โอเค ได้ ปาไป เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันนะ คือระเบิดที่ปาเมื่อกี้เนี่ย คือระเบิดที่ปาเมื่อกี้เนี่ย มันติดโทฟี่ โอเค ไม่ตาย ต้องซ้ำ โอ้โห ไม่ได้ละ มา โอเค รอบนี้ได้ เอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ไม่ทันละ โอ้โห สุดท้ายก็โดนรถระเบิดตาย <laughs> มา ปาไป ไม่โดนนะ โอเค ได้ มา มา ให้บัฟแล้ว โอเค ได้จุดแล้ว มา ข้างบนมี โห ไม่ทันละ
Hardpoint contested.
มา เอาใหม่นะ เอาใหม่
Hardpoint contested.
มา
Hostiles have the hardpoint.
โอเค ไม่ได้แอมหรอก โห คือมาแบบเสนอหน้าเลย
Hardpoint is ours.
ปาไปอีก
Hostiles have captured the hardpoint. Capture
ไม่น่าได้ว่ะ
the objective.
โอเค ไปจุดต่อไป ตอนนี้คือ เละมากตอนนี้
Hardpoint lost. Hardpoint locked down.
มา วาง
Hostile hunter-killer drone inbound.
ไอ้ป้อมแซมยังเก็บไว้อยู่นะ ตอนนี้ทีมฝั่งเขาไม่มีใครใช้พวก Chopper Gunner Veto กับ Gunship นะ
Objective almost complete. Keep it up.
โห แต่ละตัวนี่แบบวิ่งเร็วทั้งนั้นน่ะ โอเค ได้
Standing by.
แล้วก็ใช้เจ้านี่ ไหนดูสิ
By.
เฮ้ย โอเค เพื่อนสวย
Is ready.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน FFAR1 อันนี้คือต้องบอกตามตรงเลยว่า ไม่ค่อยตึง โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับปืน FFAR1 อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าปืนนี้มันเป็นปืนที่ดีมากๆอีกกระบอกหนึ่งเลย ซึ่งมันดีพอๆกันกับ BP50 เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนที่ไวกว่า มีลูกกระสุนเยอะ และคุมปืนง่ายกว่า ก็ยกให้ BP50 จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้าใครที่ถนัดเล่นปืน FFAR1 อยู่แล้ว ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถไต่แรงได้ยาวๆเลย โอเค และสำหรับโค้ดของแต่งปืน FFAR1 เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะ โอเค และสำหรับใครที่ได้ลองของแต่งปืน FFAR1 แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ